แผ่นดินนี้จึงเป็นมรดกแห่งการปกปักรักษา ด้วยศรัทธาในมหากษัตราธิราชเจ้า ดังองค์เทวัน และอยุธยาคือดินแดนจำลองแห่งสวงสวรรค์ อันด้วยกาลก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจักก่อกำเนิดมานั้น พระเจ้าอู่ทองได้ส่งคณะช่างก่อสร้างเดินทางไปยังอินเดีย และได้ลอกเลียนแบบผังเมืองอโยธยามา และเมืองอโยธยานี้ ทางฮินดูเชื่อว่า เป็นสถานที่ประสูติของพระราม นามแห่งกษัตริย์ผู้ทรงกฤษฎาภินิหาร